สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พ่อกันหาทุ่มครึ่ง อยู่ในตลาดจอหอครับเขามาหยอดเอกสาร เติมการว่าหันย้อย ปั๊มหลวงพ่อคุณ รถพ่วงคันนั้นเพิ่น เลี้ยง สองขวด ซื้อมาแจกทั้งเด็กปั๊มทั้งเหล้า แปดขวดไหม <laughs> สี่คน คนละสองขวด ไม่หยอดเอกสารครับ ในงานสามเที่ยวแล้ว ก็จะเปิดคลิปอยู่นี่ ว่าเทียนให้เพื่อนๆ ไปเป็นมูย่างเขาในซอย มันเหมือด เปรียว <laughs> ไป นี่นะครับเอกสาร คุณอยู่จอดอยู่นี่ อยู่ หลังโรงพักเมื่อกี้ไปทางหน้าได้ดิ เป็นซอพ่อไอ้จอหอไหมครับ เจ้าว่าอันนี้คือมืดๆเดี๋ยวขายไปทางหลังนะผมพูดทางหน้าแต่ที่ไอ้ฝุ่นเด้ทางฟังเสร็จฝุ่นเด้สิออกไปโน่นไทยไหม มืดบ่ว่ามันมืดปวดบ่เห็นหน้ากันเพื่อนๆเดี๋ยวฮอดบอกแจกจะเปิดไว้ <laughs> หอดแสงไฟแล้ว <laughs> นี่ตลาด ตลาด ตลาดนี่จะยังมาแรงดอก นี่ละตู้ มาหยอดนี่ละแต่ในเที่ยวแรกก็หยอดแต่ว่าห้องสามเที่ยวแล้ว มาอย่างไรก็มีแต่เดือดๆเขาเลยบ่ได้ <laughs> เขามา มันเดือดขัดสี่หาทุ่มมามาอยู่เที่ยตีหนึ่งตีสองก็บ่อยากเข้ามาเนาะ นี่เดี๋ยวไปแล้วเขาถ่ายรูปไปให้บริษัท เบิ่ง เสร็จแล้ว หมดภาระแล้ว <laughs> หมดภาระแล้ว ละ เที่ยวรุ่นไปละ นะจบแล้วเอามาไว้อีก เที่ยวกับเที่ยวเดียวเที่ยวต่อเที่ยวละที่จริง แต่ว่าเขาเนี่ยสามเที่ยวเลยให้มาเที่ยวหนึ่ง <laughs> แต่มาย่ำบางเว้น กันรถหลาย จอดว่าได้บางเหนียงเสีย พูดน่ะไม่เป็นไปรถเมล์นะ แล้วก็ไปจอดทั้งพุ่นก็นักเรียนเลยฮะย่ำ <laughs> มาพอยังไปนักเรียนแดงจบเลยรถจอดเต็มอยู่ หาจอดยาก แต่ว่าขันเฮามาย่ำมือขึ้นยังไงจังซี่ละ ดีเด้พ่อมา มันจึงนึงเห็นหมาเด้พ่อหมามันเห่ากับใครเด้มันหอนพร้อมเลย <laughs> มันระแวงทีเด้ว่า เกี่ยวซะแล้ว แต่แต่ผ้าลอยล่ะเพื่อน ไม่ได้เบิ่งคลิปละไม่เคยมา อ่า ไม่หลุดกันแล้วเร็วๆเลยแถวนี้ เดี๋ยวบ้านเปิดประตูดอก กำลังขึ้นเขาคลองไผ่ครับ ลูกแรก ตีหนึ่ง <laughs> ตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้ว พวกวันบุญโย ว่ามีอ่ะ <laughs> มันเย็นอาหารเย็น บุญโยบ่อยู่ดีมีแห้งบุญโยจะได้ขึ้นแต่ย่ำมือขึ้นดอกบาดนี้ พอไว้ย่ำเว้นฮอนคัก เดี๋ยวว่าขึ้นแต่ย่ำมือขึ้นดอก เนี่ย ไปคมหอนไฟลุกเครื่องโชว์ บุญโย อีกแล้วเพื่อน เลขเมื่อคืน แต่มาดีนี่ละเติมก๊าซออกจากปั๊มมา ไปเฉลี่ยมาหอถนนออกมาถนน เกียร์บ่ขึ้นไหมบ่มีแห้งไหม มุดท่อมันกันโอ้ยเนาะเป็นยังดอกบุญอยู่จะเป็นเป็นยัง บ่ให้สบายจักเสี่ยวเดียวเนี่ย แล้วก็เป็นนั่นเป็นนี่ไหม โอ้ย เลยก็บ่รู้ มันคือ โอ้ยเป็นน้ำภายในอีกแล้วเนาะ เอิ้นสร้างอีกแล้วเนาะ รอบ ขึ้นแบบ บ่มีกำลัง วัดรอบก็ขึ้นได้แค่สองพันรอบ สองพันรอบมันก็ไปบ่ไหวแล้วเนาะรถ รถหนักแล้วบ่ได้แล้วสองพันรอบ เบิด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 อยู่หั่นไหม เขาแล่นไม่ดีเล่นเพื่อนแล่นลงมาจากเขาก็แล่นไม่ดีแล่นไม่ดีเบิดบ่เป็นหยังเขาจอดเติมก๊าซดูแกงค่อยนี่นะ จอดเติมก๊าซเรียบร้อยแล้วสิออกมาแล้วจะไม่ได้ออกมาหาถนนไงเดี๋ยวบ่ขึ้นแหม ปึ๊ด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 สิเอา โอ้ยยังวะ นี่ยกหัวมาอีกแล้วเนี่ย ว่ามีปัญญาแล้วก็สร้างตอนแล้วมาเบิ่งอีก จอดกินเขาอยู่บางน้ำเปรี้ยวครับอยู่เส้นบางน้ำเปรี้ยวนี่แหละแต่พอหอดบางน้ำเปรี้ยวหรอก ด้านเข้านาเป็ดมันเก่านี่แหละ เบิ่ง แต่ว่ากะบุญอยู่กับพ่อมาได้เด้ มันฝืนขึ้นชีพมาหน่อยนึงนะแต่ว่ายังไม่ได้หายเบิดดอกเพื่อนๆ เป็นสะดุดสะดุดอยู่ เขาก็เลยใส่แผนนี่ ปิดการ์ดเปิดการ์ดไหมปิดเฝ้ากายเปิดว่าเขาว่าเขาปิดเขาไปกินเขา บ่ฟู แล้วสร้างเพิ่นว่า มันจะมีเซ็นเซอร์สามสายอยู่นี่ อยู่ใต้นี่แหละ เพราะว่ายกหัวขึ้นแล้วก็ ถอด ถอดเอาเสียเขาเขาไม่ท่าน แต่ว่ามันเนานั่นแหละมันมันพ่อเขาล่างพ่อมาพ่อมาได้อยู่แต่ว่าไปฮอดพุ่นละลงของเรียบร้อยหมดแล้วเขาจะยกหัวเบิ่ง ที่ได้เติมน้ำมันเครื่องพร้อม ไปครับเพื่อนพ่อไปได้ก็ไปกันไปก่อน ถึงแล้วครับมันนี่ผมมีรถ อยู่นี่เด้เนี่ยอยู่ร้านเทิงเด้เนี่ย ที่มันได้หลายเขาเที่ยวละเดี๋ยวนี้ผมมี เดี๋ยวลงเรือข้างล่างในทางจะมีบ่ อันสรุปแล้วรถเขาพ่อมาได้ที่ว่า มันเร่งบ่ขึ้นเร่งบ่ขึ้นดีไหม มาเนี่ยก็ได้อัปเกรดฟิว อี ซี ยู สองตัว เขาใส่คำว่าอัปเกรดดีก็ เราพอลงรายละเอียดแต่ขึ้นมาได้เลยแห้งขนาดได้ไหม ล้อหน้าได้แล่นออกก้อนล้อหลังบึนๆเลยล้อหลังแค่ได้กับท่านแห้งขาแข้งแนวอุบาทโย่เปลี่ยนฟิวเขาอัปเกรด
คักเนาะ
ฟิว อี ซี ยู สองตัวนะแบบมันเร่งบ่ขึ้นแน่มันบ่มีกำลังปุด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 ปัด แต่แม่นรถน้ำมันมันรถน้ำมันตันนะวะ
ไม่
ว่าจะเอิดสร้างเรื่องละแต่มันสองโมงมันเอิดสร้างนี่มันหัวก็สี่โมงเดียวเรื่องมื้อเช้านี่มันจะเจ็ดโมง เปีก็ได้เบิ่งฟิว เอา เบิ่งฟิวมึงดูว่า รับจัดการอัปเกรดสองตัวเลย เฮ้ย
ไม่มีรถมีแต่รถทอย
โอ้เป็นรถไฟไปทางไหนเพิ่นรถมาเนี่ย มาถึงมองอยู่บ่
<laughs> เขาเจ้าไปขึ้นน้ำตาลหมดติ <laughs> เขาไปใส่น้ำตาลหมดแล้ววะ
รถไปใช้เบิด โอ้
ใส่น้ำตาลออกแล้ว ขึ้นช่างก่อนจ้า
นี่ กำลังสีถ้อย อันนี้ไปลงเรือเนี่ย
ไป
ไปถ้อยลงเรือรถคนรถสิบล้อรถดำเหยียบตัวถ้อย ลงเสร็จแล้วกำลังขึ้นสั่งพอดีเลยรถกำลังถ้อย คันรถถ้อยทั้งยากเลยเนี่ย เต็มอังกันด้วยเนี่ยรถดำเนี่ยยากรถพวกนี้ไหล ลงเรือไปแล้วรถไอ้ รถสายพันธุ์ รถสัตว์ประหลาดมันยางยางเนี่ย ถ้ายังบ่ได้ดอกเอาหน้าทากัน อยู่บางน้ำเปรี้ยวครับเพื่อนๆ เขา ไปใส่ปูนครับ บ้านใส่ของในรถเป้าเนี่ยเขาจะไปใส่ปูน สามสามเทียเนาะแลนมาเดี๋ยวเลยจอดกัน เออไปใส่ปูนละ แล้วไปอีกเดี๋ยวเลยจอดกันอ่านเปลี่ยนงาน <laughs> สามรอบสมยานกันเลย เที่ยวแรกเข้าที่ใส่ปูน เอาไปร้อยเอ็ดครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มปูนแล้ว เริ่มปูนแล้วก็สิแม่ได้ น้ำตาลตามมาตามปัญหาครับ ต่อ ต่อไฟบุญอยู่ กำลังคำพอดี ถึงตะเวนกำลังตกดินโอ้ยฟ้าเขา วิวงามขนาดเลย เป็นบางน้ำเปรี้ยวเพื่อนๆ ไปครับ ไอพ่อก็ลงปูนหมดแล้วครับ อยู่ในลงปูนครับเพื่อนขึ้นปูนหัวก็แล้ว สี่ทุ่มครึ่งหรอไหม <laughs> โอ้เขามากกับสองสามทุ่มแล้วเนาะ ขึ้นปูนชั่วโมงหนึงนี่แหละชั่วโมงก็พาอาบน้ำอาบท่า อาบเสร็จแล้ว เออ ง่วง <laughs> ง่วงง่วงง่วง แต่ว่า ต้องสิไปอยู่เขาสิไปนอนอยู่แถวตั้งเขาแหละแถวปากช่องครับ จักตื่นนะจักตีหายังแลนอะไร มันกันจะหอดใส่ ไปกินตัวบ้านเนี่ย เลิกแล้วไหมไม่กินบ่ได้เลยนี่กินเขาบ่ได้เลยนี่ <laughs> เอาต้องคืนเขาต้องเขานอนบ่ได้เดี๋ยวนี้เขาเขาต้องคืนเขาเด็กๆอากาศดีจังซี่ล่ะเขาจังสิขึ้นแบบนี้ล่ะถือแล้วก็บุญอยู่เบิ่งว่าจะเป็นจังไดมันจะได้เศร้าวะ ได้เศร้าทางวะเด็กๆ <laughs> นี่อากาศเย็นจะได้เศร้าทางบ่ เออเพื่อนบ้านนั่นตั้งอันตั้งเบรก ตั้งเบรกลูกให้เบิ่งเราตั้งเบรกแม่เบิ่งแน่ว่าซั่น เดี๋ยวสิพาตั้งเบรกแม่เด้อสำหรับผู้บ่ฮู้เด้ออย่าว่ากันเด้อผู้ฮู้ก็ได้ เฮ็ดให้น้องๆเบิ่งนะเราบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดบ่เป็นเด้ตั้งเบรก เดี๋ยวถ้าลูกพี่อาบน้ำอยู่ เดี๋ยวก็ยังออกไปเลยครับ โซซักโซเซ่ฮอดแล้วครับ อยู่ หลังโกดังครับ นี่เขาสิเข้าไปลงอยู่ในนี่ละซอกนี่ละ ในโฮมลงในโฮม ย่ามมังเว้นเห็นย่ามมือเศร้าจังลงกลางเดินน่ะทั้งหนาดนั่นถนนใหญ่น่ะ ถนนเส้นสารคามร้อยเอ็ด เดี๋ยวนี้เที่ยงสี่สิบครับมันพักเที่ยงอยู่ นี่ปูนเราปูนเรา ปูนเราเฮ้อตกแค่สองหน่วยหนึ่งแต่นี่ ตกแค่สองหน่วยหนึ่ง ยอดตะลูก ตกแค่สองตันหนึ่ง <laughs> ล่ม เลดนาล่มไป โอ้เลี้ยงปุ่นเลยดอกเวเที่ยวนี่ ยังปุ่นว่างาม ให้อยู่ ทั้งหลังเลี้ยงงามอยู่ พระเตียง บัดนี้จะพาเพื่อนมาเบิ่งหม่องเฮาเฮาล่องปูนเสร็จแล้วเฮาจะได้ล้างล้างล้างพื้นนะครับ ล้างเฮาจะได้ล้างพื้นเพราะว่าเฮารับงานแล้วเพิ่นว่าให้ไปใส่น้ำตาลว่าซั่นรับงานใน ว่าใส่น้ำตาลในบัวขาวกาฬสินธุ์นี่แหละครับ นี่น้ำโอ้ยมันพ่อมีบ่ล่ะ <laughs> มันจะตักได้บ่ล่ะตักน้ำนี่ล้างล้างผ้าล้างพื้นรถเฮานี่ ให้เจ้ามาหาป่าเดี๋ยวไหม เอ้ยรถหมู่เฮาสัมปทานไว้ได้นี่ห้องสินนี่ ที่ได้ ที่ได้ค่อยตักเอาละ นี่ครับ ยามมื้อเช้าเขาสิลงเดือนนี่แหละยามมื้อเช้าตอนเช้ามันบ่ฮ้อนแดดแต่ว่านี่สิลงข้างใน ไปครับ ตัดล่างรถจังว่ากันสิ เป็นจังไดมาจังไดสิมีหม่องล่างสิล่างได้บ่ อ๋อลูกพี่ขยับรถเข้าไปแล้ว ที่สิละ คันแม่ขับรถเป็นเพื่อนเอ้ยเวลาเอานางคุยกับหมู่นี่กันมันสิไปมันขี่รถหนีได้แล่นกดหลายเที่ยวดินี่นี่นี่ลักษณะหนึงนี่ ขยับรถแน่กับมือเขาเด้ขยับหนีได้ไปอาลาได้เห็นบ่นั่น กำลังคุยกับหมู่อยู่ <laughs> เบิ้งพดวานโอ้ได้เมียขับรถซอยดีเบิ้งรถ ขับรถซอยดี โอ้อยากเป็ดกับหมูมึงได้วะนั่งคุยกันดิ สิไปบ่ไปยกไว้หรือ ได้แล้วน้ำลูกกดรถด้วยครับเด้อระวังเด้อ เอียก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  เออ เออหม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  รถโฟกลิฟต์ขั้นโยกประจำเสียพนะห้างพนะบัดนี้เอาขั้นแขนสั่นมายกมันสิยกได้บ่พากันรุ่นเด้เนี่ยขันยกบ่ได้จังได๋บ่นี่นี่ตัวลูกมันสูง ตัวแม่มันบ่มีปัญหาแล้วตัวแม่มันได้อยู่ ตัวลูกอะนะสำคัญมันตัวลูกมันเบิ่งเบิ่งเพิ่นสิเอามาเทียบเบิ่งมันสิได้บ่ โอเคอยู่นะ พ้นพ้นพ้น <laughs> พ้นวะ อันสองสองเลทไอ้ ทั้งไทยบ่มีปัญหาดอกมันได้ยกลงทั้งไทยแต่ว่าอันข้างเทิง <laughs> อันช่วงในน่ะต้องมันมันไขแขนบ่ถึงมันต้องยกข้าม เบิ่งรุ่นเบิ่งมันสิได้บ่เฮ็ดงานได้บ่ อันนี้ถ้าคันนี้เขาจะเอาบ่ทันนี่บ่เคยลงจากเทียนนะ อ่ามันห่างกัน มาแข่งคิวน้ำตาลครับตอนนี้ยุคกาฬสินธุ์ครับ เบิ่ง พ่อยุรถแต่ อยู่หมองโล่งใหม่บ่มีตัวมาขอในพี่ปึ๊ด พุ่นละเงาทั้งพุ่นละขามแถวนั้นไปแม่นตัวเด้อรถเขาจอดอยู่พูนอยู่ข้างทาง ขนาดเลย
สองข้างทางก็เต็ม
สองฝั่งทางก็เต็มในลานก็เต็ม เขาได้เจิดเปิดไฟหมากไว้ มองห้ามจอดเรื่องนี่ มาแข่งคิวกันสิจังกลับเดี๋ยวรถไปจอดไหม โอ้สวัสดีเราเด้อครับลูกเพื่อน <laughs> เขามาในโรงงานแล้วครับ ว่าได้ตักไหม ตรงเอา ที่เขาผลิตแล้วเขาว่าได้ ปกติมันจะมีรถสิบล้อห้อยในบ่ล่ะเอาว่าดำในในโกดังเขาให้รถมาโคตักไม่แมนให้เขาไปร่องกันเลย ใกล้หกทุ่มหรอ ห้าทุ่มกว่า คนตาเขาขึ้นว่านอนหลับหลับตื่นตื่นเนี่ยว่ะ หมูเมียกันว่าพอดีเจ้าเอิญแม่เอิญก็ว่าเอิญประกาศพอดี เจ้าเอิญก็ว่า เบิ่งตั้งอยู่ข้างๆกันก็เจ้านี้เขามาหรอ ต้องต้องไปเช็ครถพร้อมกัน แข้ง มื้อเช้าแล้วครับได้ออก มื้อเช้าจะสิได้ออกขึ้นว่านะเพราะว่าร้อยนี่เขาเขาคิวที่หา จุพุ่นอีกจะลองอยู่หันสามขั้น เป็นขั้นที่แปด ไอ้ขัดซุ่มใส่แล้วมันเกินหรือมัน ขาดจังสิ ไม่ใช่เอาออกไปในโกดังเอาแรงเขามาไปให้แมคโครสันอยู่ตัวในโกดังอะไรแล้วก็จะว่าว่าว่าตั้งให้ให้ร่องเอาสัน ใครไปตักโอ้ยก็ย้ำซ่าใครไปตักวันนี้มันหนีไปแล้วรถได้หลายอยู่หันพับแป๊บเดียวเขาเคลียร์รถง่ายเร็วอยู่นี่ โรงงานนี่ แต่เขาก็บ่ต้องทายว่ามันสิเห็นนั่นของคน <laughs> สร้างโง่ได้รถเท่าเลยล่ะ เป็นแล้วจังเมืองไงแล้ว ย้ำย้ำย้ำ ต้องทางกันออกแล้ว เราไปทางกันไปแล้ว คนแรกเลยคุณละไปล่อง ตรง รอแท้รู้เลยไปล่องมันตรงเอาครับ จ้ะไม่ได้ ดีดียังบอกกันบ้างครับ เหมือนกันถ้ามียังตื่นเต้น <laughs> ที่สามแล้วครับเพื่อนๆตรงเงาตรงหัวกันแล้ว <laughs> มันกำลังมาเทียบ เทียบสีขาดจะเกินยังไงก็กลับไปหาแมคโครคันมันขาดไก่แมคโครตักใส่ในโกดังให้มันมีอยู่ในโกดังกะไรอยู่ มันบ่มีน้ำตาลนี่สะดอกเครื่องโกดังแล้วแต่ว่า คือให้มาตรงเอาบ่ คันเกินก็เอาออกคันบ่พอเสียวอีกให้เขาเจ้าเพิ่มให้นะ ว่าเห็น มันนั่น เฮ็ดแบบนี้มันก็ต้อง ไอ้นั่นเนาะไอ้ผู้มาตรงอ่ะนะซุ่มรถเท่านะ ใส่ซ้ำไปซ้ำหนึ่งกับพ่อ ไล่กันออกไล่กันออกหลอกตรงออกซ้ำหนึ่งกับพ่อให้ไปเพิ่มไม่โคเอานะ เอาเปะ แต่ว่าจะใช้สิบหาจะใช้ยักสิบตันนี่ก็พ่อไปเพิ่มขายเรือมันก็กลายเป็นว่าติดได้ป่ะนี่เปล่าลังออกบอกเขาแป๊บเดียวบ่ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเลย มันเจ้าคือพ่อคือเร็วแถวพูดขึ้นมาว่า เอาไปเพิ่มเอาไปเติมเอาแม่นแม่นแม่นไปเติมเอาละดีแล้วละพ่อนะ โคจังเร็วอ่ะไปครับขึ้นสร้างกันเทียบจังได้จังเข้าไปไหม ตีซี่แล้วครับเพื่อนๆยังบ่ออกออกบ่ได้ครับ พระเจ้าให้สร้างเขามาสร้างเขามาและได้หลายขั้นแล้วก็ให้มาใส่ใส่ไปใส่ไป เลยหกทุ่มแล้วเขาจะว่าปล่อยออกแล้วเพราะว่าน้ำตามันบ่เร่งนะช่วงนี้พระเจ้าบ่เฮ็ดบ่ขึ้น แล้วก็เอากะ เซ็นเพื่อได้เซ็นแล้วก็มาคุ้มผ้าคุ้มผ้าตีซีลไว้ให้เจ้าตีซีลไว้ให้ มื้อเช้าจังสิได้ จังสิได้เอกสารสองโมงเช้าหลังสองโมงจังสิได้เอกสารออกนะเขาจังเอาเอกสารเขามาแต่นี่เขาอยู่ในโรงงานนี่นี่ อยู่ในหัวโรงงานอยู่อยู่รอบป้อมยามนี่ละ มื้ออื่นเขาก็ยังไปเอาเอกสารเอามาเยืนป้อมยามเราก็ออก แต่ว่าตีซีลเรียบร้อยแล้วตีซีลไปแล้วบ่ออกอย่างเดียวมื้ออื่นเช้าครับ อันที่แรกก็ว่า ที่ได้ออกขึ้นนี่ เอาไปมาได้ออกมื้ออื่นเช้าเขาก็ จ้างไปต่อคลิปหน้าเนาะเอาเอาเอาคลิปอันเที่ยวนี่ละคลิป เลื่อนไป แต่ว่าคลิปนี้ก็ยาวแล้ว เขาจังที่จบไว้มึงนี้เนาะแล้วก็ คลิปหน้าจะเอาเริ่มจากโรงงานนี้ไป เป็นการทำงานเขามาอีกแล้วน้ำตาลครับแต่พอเสียงเด้อน้ำตาลกับน้ำตาลน้ำตาลอยู่หันเด้เพื่อน <laughs> น้ำตาลกับน้ำตาลอยู่หันเด้ มันก็ไม่ซับก็ไม่ซับอยู่หันละ เบิ่งไปจะได้ก็เบิ่งไปเอาเนาะเพื่อนทนเบิ่งเอา <laughs> ชีวิตเรามีแค่นี้ละเลี้ยรถไปกลับอยู่นี่ละ เดี๋ยวอยากเฮ็ดให้เฮ็ดหยังกะกะจังคอมเมนต์มาบอกเอาครับจังไดเดี๋ยวเฮ็ดจังนั้นนี่นี่นี่เด้อสิพยายามเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> สิว่าจะไปเฮ็ด อันนี้ ดีกะคือพ่อก็สิบอกในคลิปเฮานั่นล่ะครับ อันที่เรื่องบ่ได้ก็ขอบคุณหลายๆเพื่อนทุกคนทุกคอมเมนต์ถึงผู้บ่คอมเมนต์มามื้อนั้นหลังเที่ยก็บ่มีเวลาก็บ่เป็นหยังครับเฮาเบิ่งกะเบิ่งกันแย่งกันก็ก็ดีแล้วล่ะครับดีแล้วดีแล้ว เดี๋ยวมีเวลาเฮาก็จังพอกันเดี๋ยวเฮาก็สิได้แล่นฮอดประมาณวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี่ครับ ในได้หยุดครับ เพราะว่า มันปีใหม่ให้เจ้าขอร้องให้หยุดมาหั่น ขอร้องให้ให้ห่างๆแน่ว่าซั่นให้ ให้มันบางที่สุดล่ะเราบรรทุกปลายเดือนยาสีภาคกะแล่นหลายว่าซั่น <laughs> ขอลองขอลอง ก็เฮ็ดจังไดเนาะ คันบ่ลองเฮาก็สิบ่มีเงินใช้เนาะปีใหม่ก็หยุดหลายมื้ออยู่นะ <laughs> เอาจังซั่นในจบจ้อยซะเนาะครับเดี๋ยวมัน สิบอกยังเดี๋ยวเฮายังเว้าคลิปหนาวเฮ็ดยังไงเบิ่งจังเฮ็ดคลิปหนาวเพราะว่ายาวแล้วยาวแล้วเบิ่งแล้ว <laughs> เฮาไล่เบิ่งคลิปแล้วยาวแล้วเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนสิเซ็งก่อนนะ <laughs> เดี๋ยว พ้อกันไหม กับกับคลิปนี้แหละครับ เดี๋ยวก็สิอัดเลยนะมื้อเช้าอัดต่อเลยมื้อนี้ขอตัวนอนกันเนาะมื้อเช้าก็อัดต่อกับเป็นคลิปหน้าไปเลยเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปไหมครับ ราตรีสวัสดิ์